นิทานเรื่องการช่วยเหลือโดยเด็กหญิงพิชากร โอภาสสุริยัน ป ห้าทับสาม เลขที่ ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนสาธิตละอออุทิศ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต แยมเก็บขยะลงถังขยะเขามีความสุขที่ได้ทำความดี เก็บขยะดีกว่า ใครทิ้งเกะกะเต็มไปหมดเลย คุณครูยืนสอนนักเรียนอยู่ แยมก็ยกมือตอบคำถามและตั้งใจเรียนคุณครูพูดว่า
ข้อห้า ยี่สิบห้าคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ ใครตอบได้บ้าง
คุณครูจึงเรียกแยม แยมตอบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ คุณครูบอกว่า
ถูกจ้ะ
แยมเก็บดินสอได้จึงคืนเพื่อน แยมถามเพื่อนว่าดินสอของเธอหรือเปล่า เพื่อนจึงตอบว่า
ใช่จ้ะ ขอบใจมากนะ
เขาเห็นคุณครูถือของมาเยอะ แยมจึงขอคุณครูช่วยถือของ คุณครูบอกว่าได้จ้ะขอบใจมากนะ แล้วก็ช่วยถือของไปจนถึงห้องพักครู แยมพูดว่าคุณครูคะ หนูช่วยถือของได้ไหมคะ คุณครูพูดว่า
ได้จ้ะ ขอบใจมากจ้ะ
แยมมีความสุขมากที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นและสังคมทำให้เขารู้สึกดี มีความสุขจังเลย ที่ได้ทำความดี เย้ ข้อคิดคือ การทำความดีสามารถทำได้ทุกคน